โยโย เริ่มแรปอะไรก็ได้ เริ่มแรปอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยสระเอิร์ธ
เฮิร์ตเฮิร์ตในแบบเบิร์ดเบิร์ด เฮิร์ตเฮิร์ตในแบบเบิร์ดเบิร์ดฝนที่ตกทางโน้นก็ไม่ได้ตกทางนี้แต่วันนั้นไปปาร์ตี้ birthday ก็เจอจิมมี่นั่งเฮิร์ต เริ่มต้นใดก็ได้ เริ่มแรปอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องสระเอฟ โยโย่
เอ็บเอ๋ยเอ็บเอ็บเอ๋ยเอ็บถ้าดอนยังไม่เข็ดระวังใจจะเจ็บ เหมือนไข่ที่โดนตะเข็บ เริ่มแรปอะไรก็ได้ เริ่มแรปอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยสระเอ็บ
โยโย่ เอฟเอ๋ย F E มีหน้าที่10อย่างด้วยกัน F เอ๋ย F E ต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน จะยังไงก็แล้วแต่นั่งเจอดอนวันนั้นก็ไม่ได้เจอดอนวันนี้แต่ถ้าเจอจิมมี่ จิมมี่นั่ง ตัดเล็บ เริ่มแรปอะไรก็ได้ เริ่มแรปอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยสระเอิร์ธ โย
เอิร์ธยังไม่หมดอีก
ที่หนึ่งเขาเรียกว่า first ที่หนึ่งเขาเรียกว่า first แต่ถ้าจะ hurt ต้อง อันดับเจ็บ ที่หนึ่งเขาเรียกว่า first ที่หนึ่งเขาเรียกว่า first แต่ถ้ามิสเตอร์เฮิร์ทมือวางอันดับเจ็บ
เออ
ได้วะ
ได้
<laughs>